สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ 5 ประตูสปอร์ต Mazda 2 ปี 2015 มือเดียวป้ายแดง คันนี้เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบครับ อัตราการกินน้ำมันโดยประมาณก็อยู่ 19-20 กิโลลิตรนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงดูแลศูนย์เช็คศูนย์ดูแลสภาพมาดีมากๆ ใครที่ชอบและกำลังหารถใช้งานประหยัดชอบ Mazda 2 Mazda 2 5 ประตูสปอร์ต จอ Android อัปเกรดมาให้แล้วนะครับ เป็น YouTube ได้นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ารถสวย ไมล์ประมาณ 195,000 กิโลเมตร รถอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อหรือพลิกคว่ำคันนี้มีแตะท้ายมานะครับ แจ้งตามตรงมีแตะท้ายเก็บงานกับอู่มาตรฐาน อู่ประกันเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 5 ประตูสปอร์ตนะครับ มือเดียว คันนี้เลยเปิดราคาไม่แรงนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจเปิดราคา 199,000 บาทนะครับ ราคานี้เลยครับ คุ้มมากๆนะครับ ก็มีโดนมานิดหน่อยนะครับ ด้านท้ายก็เก็บงานมาให้เรียบร้อย มาตรฐานอู่ประกันนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ อันไหนที่ชนหนักเราไม่รับมาแน่นอนครับ ถ้ามันแตะๆนิดหน่อยรถเกิดอุบัติเหตุก็ถือว่าพอรับได้ก็คัดมาฝากให้กับสมาชิกแล้วครับ แล้วก็เปิดราคาไม่แรงนะครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าไม่มีโดนท้ายมาก็จะเปิด 200,000 ต้นๆนะครับ ก็มีสีขาวอยู่คันหนึ่ง 239,000 นะครับ รถคันนั้นเนียนๆนะครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction push start นะครับ Central Lock Airbag ABS เป็นเครื่อง 1,500 ออโต้ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบค่ายมาสด้าอยากประหยัดได้เครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซลจะมีน้อยมากเลยครับสำหรับรถเก๋งก็จะมีมาสด้านะครับที่ทำออกมา ฉะนั้นใครที่สนใจก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับผมคัดเช็คเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาทำหน้าที่ตัดสินใจ รถสภาพสมบูรณ์ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์ครบ สีสวย มีแตะท้ายมาเก็บงานอู่มาตรฐานของประกันมาเรียบร้อยนะครับ เก็บมาสวยแล้วนะครับ เปิดราคาไม่แรง สนใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Mazda 2 ดีเซล เครื่อง 1,500 ออโต้เทอร์โบ จอ Android นะครับคันนี้อัปเกรดมาให้แล้วนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆเลย ชมได้เช็คได้ เช็คศูนย์ดูแลดี ยางปี 2023 ภาษี 69 มีแตะท้ายมานะครับ ไม่มีหมกนะครับ อันไหนโดนก็บอก อันไหนไม่โดนก็บอกว่าไม่โดนนะครับ ก็ช่องผมมาตรฐานนี้แน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ไม่แท้นะครับ ไม่มีกอไม่มีหมก ดูแลศูนย์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ภายในยังสวยอยู่เลยนะครับ แจ้งตรงแจ้งชัดไม่มีหมก จัดไปครับสำหรับคนที่ชอบและเข้าใจราคา 199,000 บาทครับ สีแดงสวยๆ รถสวยๆ สภาพดี คัดเช็ค แจ้งตรงแจ้งชัด ไม่มีหมกไม่โกหกนะครับ